คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า18ปีเด็กๆไม่ควรรับชมนะทุกคนในครอบครัวดูได้ครอบครัวสุขสันต์ทุกคนยิ้มแย้มทุกคนตะลอกไปหมดเลยกุ้ง,งกิ้งกุ้งกิ้งเด็กๆก่อนดลอกพี่มีก็ตะลอกน้องครูก,ก็ตะลอกทั้เลยเย่เ yeah ย่เ yeah ย yeah yeah. ่เด็กๆจะไปปากซอยมีใครจะฝากซื้ออะไรไหมไม่ไม่ไม่ซื้อให้พี่เจปโปเย่ yeah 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 yeah. Me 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 only me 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 sexy me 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 only me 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 sexy. Beep, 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 beep.